อ่า มาตามติดชีวิตฝาแฝดเด้อจ้า แฝดสองยืนเรียงกันอยู่นั่นล่ะจ้า หน้าคือกันคือกัน ตัวแม่กับตัวผู้แยกกันบ่ออกจ้า ว่าตัวใดเป็นตัวแม่ตัวผู้ก็เบิ่งเอานะจ้า เบิ่ง สังเกตเอา เพราะว่าหน้ามันสิคือกันแรงนะจ้า สีอิหยังเม็ดสีคือกันเบิด แต่ว่ามีอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งสิเป็นลูกสติงเรย์ ตัวที่อยู่ข้างกันนะจ้ะ ข้างทางขวามือในจอนะจ้ะ เป็นลูกสติงเรย์ อันนี้ก็อยากมาเป็นแฝดนำเขาดอก เพิ่น เพิ่นไปไสเพิ่นก็ตามเขาตลอดล่ะจ้ะ ไปนำกันตลอดในสามสหายเพิ่นนี่ล่ะ อยากเป็นฝาแฝดเด้ก็กินหัวอาหาร ป้อนหญ้าป้อนหัวอาหารนะจ้ะ อ่า นี่ล่ะจ้ะชีวิตคนเลี้ยงวัวเนาะ ก็อยู่นำวัวจั่งซี้ล่ะจ้า แต่ละมื้อแต่ละวัน เห็นแล้วเลี้ยงแล้วก็ออนซอนเดะจ้า วัวน้อยจั่งซี้นะ ป้อนหญ้ามัน ป้อนนำก็บ่ทันจ้า จักสิป้อนตัวใดแหน่ แย่งเอาอยู่ในปากกันก็ปานนี้นะจ้ะ อ่า พามาเบิ่งเนาะจ้ะ ชีวิตวัวแฝด ชีวิตคนเลี้ยงวัวเนาะ ก็บ่ได้ดีปานใดดอกจ้า ก็คือมันก็ลำบากอยู่เนาะในการหาหญ้าหาหยัง ก็คือต้องใจรักอีหลีเด้อจ้า จั่งสิเลี้ยงได้วัวก็ได้ ยามวุ่นวายก็วุ่นวายอยู่เดะจ้า ยามสำบายก็สำบายอยู่ดอก แล้วแต่นะคะ โรคก็แฮ่งหลายจ้าช่วงนี้ ก็ฉีดวัคซีนเอาเนาะจ้า ดูแลกันไปเนาะ อั่น นี่ล่ะจ้า ชีวิตคนเลี้ยงวัว จั่งใดก็ขอ อ่า เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ แหน่เด้อจ้า ช่องบ้านไร่ชัยชาญจ้า ฝากกดไลก์ กดติดตาม กดแชร์แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนี้เนาะจ้า อั่น ช่องน้องใหม่เนาะจ้า อ่า เฮ็ดคลิปก็ยังเฮ็ดบ่ทันดี มีอิหยังผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ตรงนี้เด้อจ้า ก็สิค่อยค่อยปรับปรุงไปเรื่อยเรื่อยนะจ้า อันนี้เริ่มเฮ็ดเนาะจ้าเนาะ จ้า ให้กินหัวอาหารล่ะจ้า ลืมกดไลก์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายหลายจ้า